สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดินมาทักทายวันนี้นะมาเดินเล่นสวนสาธารณะค่ะเพื่อน ใหญ่มาก มีที่เล่นเด็กเล่นใดด้วย ตรงนี้ มีร้านอาหารด้วยค่ะเพื่อนวันนี้อากาศดีมาก สิบหก สิบเจ็ด องศาเนาะไม่ค่อยหนาว อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ ไม่ค่อยหนาว แบบว่าพอดีไม่ก็เย็นๆนิดหนึ่งนะคะเพื่อน นี่ สวนใหญ่ค่ะ คนเดินเยอะ ตรงนี้ต้นไม้เยอะค่ะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนคนก็ออกกำลังกายด้วย เป็นสนามเด็กเล่นค่ะเพื่อนๆใหญ่มาก ถึงนู้นเลย เป็นสวนใหญ่ในเมืองเลยนะคะเพื่อนนี่ตรงนี้เดี๋ยว จะอีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะร้อนกว่านี้สบายเลยค่ะเพื่อนนอนอาบแดด ไปทางนู้นอีกลานใหญ่มาก มีแดดจ้าเลย